เรียกพวกมาดิ
อุ้ยโอ้โหถ่ายกระสุนแล้วถ่ายกระสุนหมดแล้วอุ้ยถ่ายกระสุน
เรียกกวางมาเร็ว
กินไปขี้ไปอ่ะนี่ให้ตัวนี้สิลูกมันรออยู่เนี่ยให้มันสิลูก
เรียกกวางมาเร็ว
โอ้มันรอ
เดินไปให้ไหม เดินไปให้ก็ได้กวางไม่มาเดินไปเองหันมามองแล้วกวาง
อ่ะ ไล่สองตัวนี้อ่ะ
ก็ให้ไปแล้วไง
นู่นจะเดินไปให้ตรงนู้นอีกนู่นมาแล้วมาแล้วเขามาแล้วไปไปเดินไป
เดินตามมาด้วยอ่ะพอตรงนี้แหละลูก
อุ้ยทำไมน้องเขาติดสติ๊กเกอร์เหรอ อุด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 พลิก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 เขาติดสติ๊กเกอร์เหรอ อ้าวก็ไอสองตัวนี้เหมือนเดิม <laughs> เดินมากิน
นู่นไปให้ตัวเล็กไปให้ตัวเล็ก
โอ้โหกินไปถ่ายไปเชื่อเลย ย่อยง่าย ฮะ อะไรหล่นมา
ปล่อยมือ เจ็บหรอ หนูให้แล้วหนูก็ปล่อยเลยลูก
ให้ตัวไหนยื่นเข้าไปดีๆเออ
ให้แล้วก็ปล่อย เราน่าจะไปซื้อมานะเมื่อกี้เนี่ย
ซื้ออะไร เข้ามาเขาก็ดูกล้องวงจรปิดแหละ
ให้ตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่มาก
โอ้ยตัวน้อยมาแล้ว
Маленький, да, Илюша? Не надо. Смотри, какие черепашки. Пойдем дальше. Черепашка. Большая.
ให้ตัวอื่นบ้างสิลูก จ้าจ้าเนี่ย จ้าให้ตัวเล็กมั่ง
No, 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 no. No, no. อย่าเล่นดิอย่าเล่นอย่าเล่น
ให้ตัวเล็กสิลูกอ่ะ
แม่เขาเล่นกัน
โอ้เขาหิวอ่ะลูกหนูก็ให้สักตัวหนึ่งไง
เราให้ตัวเล็ก
เอาให้ยื่นเข้าไป
โอ้โนโน
เอาปล่อยเออ
เก่ง อ่ะเอาให้ตัวที่สองตัวโตหน่อย ให้ตัวที่โตหน่อย
เนี่ยตัวนี้มั่งลูกเนี่ยหัวมันจะหลุดแล้วเนี่ยลูก มันหิวมากเลยเนาะมันกินไม่รู้จะอิ่มเลยนะเนี่ยเนาะ
แม่หนูว่าหวานเนี่ย
หนุ่ยตัวนู้นให้ตัวนู้นไป
ให้ตอนนี้เนี่ย
ให้ตัวนู้นไป
เชื่อไปดู
จิกจิก
ไปพอหมดแล้ว
เบเบ
น้ำไม่หมด
เองเต่านี่ไง
โอ้โห
เองเต่าเอง
เต่าเป็นไรคะทำอะไรกันน่ะแล้วไปทำเขาทำไมอ่ะ
เสียงมีเสียงด้วยนะ
О, Schildkröte.
ดูทำเลยน่ะมันเล่นกันลูก
Mal da ganz hinten ist ein Baby.
ฝนบีบี
Da. Da, ganz hinten.
แม่จะมีเขียดด้วย